คะซิปแรกเปิดมา ปุ๊บ อันนี้ชอบที่สุดเลยเพราะอยู่ช่องด้านหน้าสุด หยิบใช้ได้ง่ายนะคะ เป็นช่อง wallet นั่นเองค่ะลูกค้า เป็นช่อง wallet นั่นเองนะคะ ช่อง wallet ก็คือแบ่งครึ่งมาให้ ตรงนี้หนึ่งชั้น ตรงนี้อีกหนึ่งชั้น สามารถแยกใส่แบงค์ได้เลย มีลูกค้าหลายท่าน และลูกค้าบางท่านส่งรีวิวมาบอกว่าชอบช่อง wallet มาก เพราะว่าสามารถใส่แบงค์เป็นแนวตรงได้ แบบนี้ตรงๆแบบไม่ต้องพับเลยนะคะทำให้แบงค์เนี่ยดูตรงดูเรียบร้อย ใส่แบงค์พันได้เลยนะคะ ลูกค้าบางคนบอกว่าแบงค์พันจะใส่ได้ไหมทำไมเปิดกระเป๋ามาแล้วดูช่องมันเล็กจังเลย ดูมันสั้นจังเลยแบงค์พันจะลงได้ไหม ลงได้ค่ะ ลงได้ นี่เลย แบงค์พันคือลงได้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ ใส่เข้าไปตรงๆได้เลยนะคะ ที่สำคัญใส่แบงค์ได้ทุกประเทศด้วย เพราะว่าบางทีลูกค้าซื้อไปแล้วอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์อะไรต่างๆ ทุกประเทศนะคะที่เราจะพกไปเที่ยวเนี่ยเราใส่แบบนี้ได้เลยที่สำคัญหยิบง่ายมาก เพราะว่าเขาจะสะพายอยู่ข้างหน้าเราแบบนี้ เวลาเราจะหยิบใช้เราแค่รูดซิปนะคะ เปิดกระเป๋านะคะ ดูแล้วหยิบแบงค์ออกมาแค่เนี้ยง่ายมากๆลูกค้านะคะสำหรับใบนี้ นี่เลย แล้วฝั่งนี้พลิกกลับมาหนึ่งด้าน เราจะเจอกับช่องเสียบการ์ดนะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถใส่การ์ดได้ สี่ ถึง ห้า ถึง หก ถึง เจ็ด ใบบวกๆเรื่องจริง เพราะว่าใส่การ์ดเป็นแนวนอนแบบนี้ตามช่องที่เขาให้มาจะได้ สี่ ใบ แต่อย่าลืมว่าการ์ดมีช่องสุดท้ายด้วย ช่องสุดท้ายสุดคือตรงนี้ สามารถใส่การ์ดแนวตั้งนะ แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ แต่ถ้าเกิดใส่ช่องสุดท้ายจะแนะนำให้ใส่เป็นแนวตั้งแบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าบางทีเราพกการ์ดประมาณ สี่ถึงห้า ใบ แล้วก็จะเอ่อรวบรวมแล้วยัดลงไปเลยในช่องนี้ ชึบ จบ นี่ค่ะ ยัดลงไปแบบนี้เลย แล้วเวลาจะหยิบออกก็หยิบออกมาง่ายมากๆ ก็หาการ์ดว่าเราจะใช้ใบไหนนะคะ ลูกค้า เป็น credit card เป็นบัตรประชาชนนะคะ เป็นใบขับขี่ เป็นคีย์การ์ดคอนโด บัตรรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที คีย์การ์ดเข้าหมู่บ้าน สามารถใส่ช่องด้านหน้าได้ แล้วช่องด้านหน้าเขาอยู่แบบนี้ สมมติว่าเราใส่เป็นช่องบนสุดใช่ไหมคะ เราก็แค่เอากระเป๋าไปใกล้ๆที่ติดเปิดปิดประตูอย่างเงี้ย ก็คือติดเลยนะลูกค้า ช่องเนี้ยนะคะทำช่องออกมานะคะ จะบอกว่าง่ายต่อการหยิบใช้งานสุดๆ เพราะแค่เรารูดซิปเปิดมาปึ้ง เจอเลยนะคะพี่ๆ แล้วก็สำหรับใครที่หยิบเข้าหยิบออกโทรศัพท์บ่อยๆ ไม่อยากใส่กระเป๋าช่องที่มันแบบลึกเกินไปอะค่ะลูกค้า ลูกค้าเอามาใส่ช่องด้านหน้าได้นะ สามารถใส่ช่องด้านหน้าแบบนี้ได้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เอ่อให้เอาโทรศัพท์ใส่ไว้ด้านหลังสุดของกระเป๋าไปแล้วตรงนี้ ถามว่าด้านหน้าใส่ได้ไหมได้ ด้านหลังใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะคะ ได้หมดเลย เอาที่ลูกค้าสะดวก หรือบางทีมีโทรศัพท์สองเครื่องอย่างเงี้ยค่ะนะคะ สามารถใส่ช่องด้านหน้าสุด แล้วก็ช่องด้านหลังสุดได้อีกหนึ่งนะคะลูกค้า ประมาณนี้เลย อันนี้ผ่านไปช่องด้านหน้าสุด มีใครไม่ทันไหมคะลูกค้า มีใครไม่ทัน มีใครแบบยังไม่ได้ดูเลย เพิ่งเข้ามาค่ะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยได้ หรือว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถพิมพ์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ได้เลยคำถามเพิ่มเติมนะคะลูกค้าค่ะ ใบนี้เนี่ยจะเป็นใบโปรดใบหลักของลูกค้าแน่นอน ง่ายต่อทุกการเดินทางนะคะ อาจจะเป็นช่วงวันหยุดค่ะ ไปทำบุญซะหน่อย อาจจะทำบุญประมาณเก้าวัด ต้องเดินเยอะมาก เราก็ต้อง เอ่อ เข้าออกรถบ่อยๆประจำจะให้กระเป๋าสะพายไหล่ก็ต้องมาวางอีก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าต้องไปเอ่อกิจกรรมทั้งวัน ต้องเดินทั้งวันนะคะลูกค้า แนะนำเป็นกระเป๋าที่สะพายติดตัวดีกว่า บางทีเราขึ้นรถลงเรือจะเดินจะลุกจะนั่งจะอะไร เขาก็ยังติดตัวเราอยู่ เราไม่ต้องคอยระวังว่า เราจะเอากระเป๋าไปวางตรงไหน กระเป๋ามันจะหายไหม มันจะวางยังไง เราก็สะพายติดตัวได้เลย แล้วก็กอดไว้แบบนี้ได้เลยนะคะลูกค้า เพิ่งมาค่ะ เพิ่งมาสวัสดีนะคะลูกค้า เราอยู่กันที่ช่องแรกอยู่เลย ยังไม่ได้ไปถึงช่องหลัก เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้ดูทันแน่นอน แว็บเปิดช่องแรกให้ลูกค้าอีกหนึ่งทีจ้ะ ขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆเนี่ยค่ะลูกค้า ช่องเสียบการ์ด ถ้าใส่ตามช่องที่เขาทำมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะได้สี่ใบตรงนี้ แต่ว่าถ้าอยากจะยัดจะเพิ่มเติม ใส่เป็นแนวตั้งในช่องสุดท้ายได้เลยแบบนี้ แล้วก็กดลงไปนะคะทุกคน รุ่นนี้เสียบการ์ดได้หลายใบ ไหนมีใครพกการ์ดมากกว่าหนึ่งใบบ้างไหม อาจจะต้องมีแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่า เอ่อ เอ ที เอ็ม แล้วหนึ่ง บัตรประชาชนหนึ่ง ใบขับขี่หนึ่ง credit card หนึ่ง บัตรรถไฟฟ้าหนึ่ง คีย์การ์ดคอนโดหนึ่ง หกใบแล้วอะลูกค้า เพราะฉะนั้นช่องนี้ยังไงก็ใส่ได้อยู่แล้ว เราใส่ตามช่องสี่ใบ เราใส่ช่องสุดท้ายอีก สี่ถึงห้า ใบแบบปึ้งหนึ่งแล้วก็ยัดลงไปยังได้เลยอ่ะ ไม่มีปัญหาเลยนะ นะคะลูกค้า รุ่นนี้ใบไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่เล็กด้วย เรียกได้ว่าไซส์กำลังพอดีนะคะ อันนี้เป็นช่องใส่เงิน ฝั่งนี้ช่องใส่การ์ด ตรงกลางไว้ใส่โทรศัพท์มือถือได้ ใส่เป็น อ่า power bank ได้ ใส่ power bank ไว้ช่องแรก แล้วก็ปล่อยให้สายออกมาแล้วเราก็ยืนเล่นโทรศัพท์ยังได้เลยนะคะ ยังได้เลยบอกเลยว่าใบนี้สะดวกกับลูกค้าสุดๆนะคะ โอเคนะคะ สำหรับช่องด้านหน้าทันทุกคนไหม ทันทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปกันต่อถัดไปดีกว่าค่ะ ช่องถัดไปตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ช่องถัดไปตรงนี้จะเป็นช่องซิปหลัก เปิดมาเราจะเจอกับช่องจัดระเบียบ การที่เราใช้กระเป๋าที่มีช่องจัดระเบียบทำให้เราดูเป็นระเบียบมากขึ้น แล้วทำให้เราหาของง่ายหนึ่งเลย เราจะหาของได้ง่ายมาก เช่น อยากอยากทาลิปบาล์มอยากทาลิปมันรู้สึกปากแห้งมากเลย อยากทาลิปมัน จะได้ไม่ต้องควานหา เราเปิดมาเราก็หาเลยลิปบาล์มเราเสียบไปช่องไหน เพราะทำมาให้แล้ว หนึ่ง สอง สาม ลิปบาล์มหนึ่ง ลิปทาสีพื้นหนึ่ง แล้วก็ลิปสีแดงๆสดๆหนึ่ง อย่างเงี้ยลูกค้าวางไว้ได้เลยนะคะ ในช่องเสียบลิปสติกแบบนี้นะคะ และฝั่งนี้ใส่อะไรได้บ้าง ใส่ได้ทุกอย่างจะเชื่อไหมเนี่ย blush on นะคะเอ่ออายแชโดว์ เอ่อแป้งพับ ตลับ cushion ตลับ contact ตลับขนตา ขนตาปลอม ลูกค้า พกกาวขนตาปลอมยังได้ พกกระจกอย่างเดียวก็ยังได้นะคะ แล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นไซส์ mini mini นะลูกค้า เป็นไซส์แบบว่าตลับ palette แบบไซส์มาตรฐาน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราจะใส่ก็คือใส่ได้ง่ายไม่ติดไม่ตึงกระเป๋า นี่ มีพื้นที่ในการใส่ได้ง่าย นะคะ หยิบเข้าหยิบออกก็ง่ายนะคะพลิกมาฝั่งนี้เป็นช่องอะไรเอ่ย เป็นช่องอเนกประสงค์ค่ะ แบ่งให้แล้ว สอง ช่อง หนึ่ง และ สอง แบบนี้ เป็นช่องอเนกประสงค์แบ่งมาให้นะคะ ตีตรงกลางแบบนี้มาให้ ให้เราสามารถเก็บของได้หลากหลายมากมาย อาจจะเป็น power bank power bank ก็ไซส์ปกตินะ ไม่ได้เล็กไม่ได้จิ๋วขนาดนั้น แล้วก็ทรงจะค่อนข้างแบบเรียวยาว เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะต้องทำกระเป๋าที่ทรงลึกนิดนึงเพื่อให้ใส่ของได้ง่ายนะคะ ส่วนฝั่งนี้อาจจะใส่เป็น กระดาษซับหน้ามัน ทิชชู่ ทิชชู่เปียก ทิชชู่แห้ง ใส่ได้หมดเลยช่องนี้ นี่ค่ะ ยัดลงไปแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นซ่อช่องซิปซ่อนนะคะ เป็นซิปซ่อนนะคะ ลูกค้าซ่อนอะไรดี เครื่องประดับ accessory ของสำคัญต่างๆนะคะ เครื่องประดับ accessory ของสำคัญต่างๆ อยากจะเก็บอยากจะซ่อนไว้ซ่อนได้เลย book bank ใส่ได้ พาสปอร์ตใส่ได้ ความใหญ่กำลังดีนะคะ ลูกค้าไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป มีของสำคัญที่จำเป็นจะต้องพกติดตัวก็จัดไปได้เลย และฝั่งนี้แวบมาอีกหนึ่งที เพราะว่าตรงนี้สามารถใส่เป็นอายไลเนอร์ได้ หรือว่าปากกาก็ได้นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคนที่อยากพกอายไลเนอร์จังเลยอยากเติมบ้างอะไรบ้าง บางทีมันมันหายไปแล้วมันเลือนลางไปแล้วอย่างเงี้ยลูกค้าก็คือพกได้นะคะอายไลเนอร์ตรงนี้นะ นี่เลยลูกค้าช่องตรงกลางยังสามารถใส่ของได้อีกมากมาย ถามว่าใส่อะไรดี pad mini ค่ะ pad mini คุณลูกค้าใส่ได้แน่นอน นี่เลย นะจ๊ะ iPad mini ของเรา ใส่ได้แค่ pad mini แต่ pad สิบจุดสอง เว้นก่อน เว้นก่อนนะคะสำหรับ สิบจุดสอง สิบจุดสอง คืออะไรจ๊ะ คือไซส์ iPad ปกติธรรมดาทั่วไป จะไม่ได้เป็นเครื่องใหญ่เครื่องโปร แล้วก็จะไม่ได้เป็นเครื่องเล็ก เป็นเครื่องไซส์ธรรมดาทั่วไป สิบจุดสอง นิ้ว อ่ะ โอเค พอเราใส่ iPad mini ปุ๊บ จัดทรงจัดระเบียบนิดหน่อย ยังมีพื้นที่เหลืออีกนะด้านข้าง เห็นไหมคะ เอาไว้ใส่ร่มพกพาแล้วกัน อันเล็กๆ ร่มพกอันเล็กๆ ขอแบบไซส์ไม่เกิน เก้า นิ้วความยาวของร่ม ต้องเป็นแบบพับที่แบบพับจริงๆ มินิจริงๆนะคะ กระเป๋าที่พกร่มได้นี่ก็ว่าสุดแล้วนะ ลูกค้าเนี่ย แล้วก็ใบนี้คือไม่ได้พกแค่แบบร่มอย่างเดียวด้วย แพดมินิ ร่ม กล่องแว่นตา แว่นสายตา แว่นกันแดดอะค่ะ ใส่ลงไปในนี้ได้เลย ขวดน้ำยังใส่ได้อะ แต่ว่าต้องเป็นขวดน้ำที่เป็นไซส์ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นขวดทรงยาวนะคะ เป็นขวดทรง ทรงเล็กทรงสั้น แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเล็กมินิขนาดนั้น คือเป็นไซส์มาตรฐานปกติทั่วไปก็ยังใส่ได้อยู่ นะคะ อ่ะ แล้วใส่ iPad mini เนี่ย ปิดกระเป๋าได้หรอ เดี๋ยวลองปิดให้ดู ปิดกระเป๋าได้สบายโดยที่ไม่ติดขอบ iPad เลย ไม่ติดไม่ตึงไม่ใหญ่ไม่กว้างไม่อะไรทุกอย่าง สะดวกสบายแบบนี้ อันนี้มันเป็นในมุมมองของการถือ แต่มุมมองของการสะพายลูกค้าจะเห็นว่าใบเขาไม่ได้ใหญ่เห็นไหมคะ ใบเขาไม่ได้ใหญ่เลย มุมมองการสะพายคือเนี่ย เวลาสะพายเราสามารถที่จะปรับสายได้ด้วยนะคะ ลูกค้าบางคนเป็นคนแบบตัวเล็กเนาะ กระเป๋าบางรุ่นก็ไม่สามารถปรับสายได้หรือว่าปรับจนสุดแล้วค่ะ ทำไมมันยังยาวอยู่เลยนะคะ แต่บอกเลยว่าฮาดาราเนี่ยให้ลูกค้าปรับให้หนำใจไปเลยค่ะ เพราะว่าส่วนของปรับสายเนี่ยทำมาค่อนข้างที่จะยาวมากๆ เกินหนึ่งคืบมือด้วยลูกค้า แล้วไม่พอไม่ได้ทำมาฝั่งเดียว บางทีกระเป๋าทั่วไปที่เราเจอเขาจะสายปรับได้มาแค่ฝั่งเดียวใช่ไหมคะ เราทำมาให้เลยสองฝั่ง แบบนี้กลายเป็นว่าคุณลูกค้าสามารถปรับด้านหลังได้ด้วย ปรับด้านหน้าได้ด้วย ปรับจนกว่าจะพอใจค่ะ ปรับจนกว่าจะพอใจ อยากให้มันยาวกว่านี้ก็คือปรับลงมา แล้วพอเราสะพายกระเป๋าใช่ไหมคะลูกค้า กระเป๋าก็คือจะปิดส่วนของด้านหน้าหน้าท้อง กลายเป็นแบบว่าช่วยพรางพุงบ้างนิดนึงนะคะลูกค้า ช่วยพรางบ้างนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้เลยสำหรับช่องปุ๊กปิ๊ก ช่องซิปแรกและช่องซิปหลัก ทีนี้เรามาดูช่องซิปสุดท้ายกันบ้างนะคะ ช่องซิปสุดท้ายนะคะลูกค้า บอกเลยว่าเราอยากใส่อะไรก็คือใส่ได้ทุกอย่างเหมือนกัน power bank ไม่อยากใส่ช่องหลักเลย เอามาใส่ช่องสุดท้ายได้ไหมได้ค่ะ โทรศัพท์ไม่อยากใส่ช่องหน้าเลย เอามาใส่ช่องสุดท้ายได้ไหมได้ค่ะ Book Bank Passport ไม่อยากใส่ช่องซิปซ่อนเลย เอามาใส่ด้านหลังได้ไหมก็ได้เหมือนกัน ได้หมดเลย เงินล่ะคะ ไม่อยากใส่ช่องด้านหน้าเลย ใส่ช่องสุดท้ายได้ไหมก็ได้นะคะ อยากจะเอาอะไรใส่ก็ได้ มันเป็นกระเป๋าเราลูกค้านะคะ มี mini wallet ในกระเป๋าไหมคะ พอดีเพิ่งเข้ามามีค่ะลูกค้า มีเลย mini wallet เกือบไม่มินิแล้วอะใส่ได้เยอะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ wallet ช่องด้านหน้าสุด เอาว่านะ ช่องกระเป๋าใบไหนที่มี mini wallet อ่ะ น่าจะเป็นใบที่คุณลูกค้าให้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ เพราะว่าเอาเข้าใจหลายคนว่าจะไม่ชอบพกกระเป๋าสตางค์แล้ว นะคะ เราอยากพกแค่ใบนี้ใบเดียวจบ แล้วถ้าเราจะใช้เงินเราก็ไม่ได้อยากจะเอาเงินอะไปรวมกับช่องหลัก หรือช่องซิปซ่อนหรืออะไรต่างๆ เราอยากจะแยกไปเลย อันนี้คือฝั่งเงิน อันนี้เป็นช่องแบงค์ใหญ่ ตรงนี้ช่องแบงค์ย่อย ตรงนี้ใส่เหรียญ ตรงนี้ใส่บัตร ตรงนี้ใส่การ์ดเนี่ย จะเป็นแบบนี้ไลฟ์สไตล์ของลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าใบนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปอ่ะ เขาจะเป็นใบหลักของลูกค้า แล้วเป็นใบ favorite ของลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับช่องใส่แบงค์แบ่งให้แล้ว หนึ่ง และ สอง ใส่ฝั่งนี้ฝั่งบนสุดใส่เป็นแบงค์ใหญ่ แบงค์ห้าร้อย แบงค์พันใส่ได้ แล้วช่องตรงนี้ใส่เป็นแบงค์ย่อย แบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ แบงค์ร้อยใส่ได้นะคะ แล้วเวลาลูกค้าจะใช้งานแค่ลูกค้ารูดซิปช่องด้านหน้าเปิดออกมา แล้วแค่หยิบเงินค่ะ เงินไม่ต้องพับด้วย นี่คือแบงค์ที่เป็นแบบแนวตรงแบบนี้ ไม่ต้องพับครึ่ง แล้วเวลาจะเก็บก็ ใส่ไปเลยตรงๆ เอาบอกก่อนนะว่าช่องนี้ใส่ง่ายมาก เขาจะไม่ได้เป็นกระเป๋าที่แบบ อุ้ยทำไมเย็บมาช่องเล็กจังเลย มันดูแบน มันดูเรียบ มันดูแบบว่าติดเข้าไปกับกระเป๋าเกินไป จนไม่สามารถที่จะอ้าออกแบบนี้ได้ แต่ใบนี้คือเขาอ้าออกได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นสามารถใส่เงินสดได้เยอะมากๆเลย นะคะ สังคมไม่พกเงินสดค่ะ สแกนอย่างเดียวนะคะ ไม่เป็นไร ก็เอาไว้เก็บอื่นๆได้ หรืออาจจะมีติดกระเป๋าบ้างเล็กๆน้อยๆ พอกรุบกริบพอจ่ายค่าที่จอดรถบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นช่องเสียบการ์ด ช่องเสียบการ์ดใส่ได้ สี่ถึงห้า ใบนะ หกเจ็ด ใบก็ได้นะคะ